เช้านี้เราอยู่ที่เสราะกราวบุรีรัมย์ของเรานะคะ เดี๋ยวไปดู ทุ่งนาที่บ้าน รอบๆบ้านนะคะ เป็นฤดูหลังเก็บเกี่ยวช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เจ้าตัวนี้ชื่อไอ้ด่างเป็นสุนัขที่แสนรู้คู่ใจพ่อค่ะ พ่อไปไหนก็ไปด้วยตลอดค่ะเนี่ย ไม่ดุนะคะ ไม่เคยกัดใครด้วย มันน่ารักมากค่ะ ตอนนี้อายุน่าจะประมาณแปดปีแล้วค่ะ ดัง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  ไก่ที่พ่อกับแม่เลี้ยงไว้นะคะ ไก่บ้าน เลี้ยงไว้พอ ได้กิน บรรยากาศตอนเช้าๆตอนเช้าๆคุณพ่อคุณแม่ก็มานั่งก่อไฟกันนะคะ คุณยินแม่ก็ตำหมากค่ะ ช่วงสายๆคุณพ่อก็นั่งอาบแดดกัน อันนี้คือหน้าบ้านบ้านหลังน้อยๆของพวกเรานะคะ นี่คือกับข้าวที่บ้านของเราแบบง่ายๆนะคะ คุณพ่อก็จะตัดไม้เตรียมไปเผาถ่านนะคะ น้องสาวก็มาหัดตัดไม้กับพ่อ เตรียมขนไม้ไปเผาถ่านกันค่ะ คุณพ่อของเรามีอาชีพเผาถ่านเป็นอาชีพเสริมนะคะ ปกติก็จะทำนา ทำนาปีละครั้ง นอกเหนือจากนั้นก็รับจ้างตัดไม้ แล้วก็เผาถ่านค่ะ ถ่านของเรามีลูกค้ามาจองตลอดเลยนะคะ ถ่านของเราขายราคาถูกไม่แพงค่ะ
โอ้อาดังมาส่ง
อันนี้น้องสาวกับหลานๆนะคะ
โอ้
มาช่วยเก็บถ่านกันค่ะวันนี้ เก็บถ่านมันไม่เหนื่อยนะคะ แต่เสียอย่างเดียว ฝุ่นถ่านเข้าจมูกค่ะ พอเก็บเสร็จหน้าดำปีเลยค่ะ อันนี้คือข้อเสียนะคะ เราก็ช่วยกันจนเสร็จเลยค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณสามชั่วโมงเสร็จนะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เตรียมขนไปเก็บกันค่ะ ปกติถ้า ลูกๆไม่อยู่ คุณพ่อคุณแม่ก็มาเก็บกันเองนะคะ วันนี้ลูกๆมาอยู่บ้านกัน ก็ช่วยช่วยเก็บ จะได้ ผ่อนหนักเป็นเบาค่ะ เก็บเสร็จแล้วเราก็เอาไปเก็บที่โกดังเก็บถ่านนะคะ รอลูกค้ามารับค่ะ ถ่านเรา ขายกระสอบละสองร้อยนะคะ ไม่แพงค่ะ แต่ว่าลูกค้าก็มีแถมให้ด้วยนะคะ ต้องจองล่วงหน้านะคะ ถ้าลูกค้าเดินมาซื้อเฉยๆไม่ได้ค่ะ ต้องจองไว้ล่วงหน้า ถ่านของพ่อลูกค้ารอเยอะ อ้าว ขนไปเลย ไปข้างหน้า
โอ้ สนุกจังเลย เร็ว
วันนี้ก็เสร็จงานแล้วนะคะ ก็ไปพักผ่อนได้ค่ะ ตามอัธยาศัย
Good morning.